ไปหาที่เหมาะๆอีกที่หนึ่งดีกว่า สำหรับการนึกก่อนตรงนี้นึกไม่ออก ก็ถ้าเล่ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ก็จะบอกว่า เป็นการปฏิบัติธรรมที่ เขาเรียกว่าตัดกรรมตัดเวรตัดกรรมนะครับแต่ ผมไม่รู้นะว่าใครประสบการณ์ตรงนี้บ้างหรือเปล่าแต่สำหรับว่า สิ่งที่ผมนำมา เล่านะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ ผมเองก็ฟังแล้วก็รู้สึกแปลกใจก็เลยรู้สึก เฮ้ยเรื่องนี้มันน่าสนใจจริงๆก็เลยคิดว่าเอามาเล่า มาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน ข้อคิดแง่คิด เพราะว่ามันแปลกดี มันมีอะไรแปลกๆก็ลองดูเผื่อใครจะมีประสบการณ์ตรงจุดนี้บ้าง ก็ต้องขอย้ำไว้ก่อนเพราะว่าพี่เขาก็อย่างที่ผมรู้มา ไม่ใช่ร่างทรงแน่นอน แต่อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ ผีอะนะ เชื่อดีไหมทุกคน หรือเราคิดว่า เอามันเลยแล้วกันเอาสนุกไป นะ ก่อนนอนก็ เอาสนุกไปแล้วกัน นะแล้วก็ฝันเห็นผีตัวโตๆไป เชื่อไหมเรื่องการตัดกรรม แต่ว่า อันนี้การนั่งสมาธิเนี่ยดี แต่เรื่องตัดกรรมเนี่ย ไม่รู้ว่านั่งสมาธิตัดกรรมได้จริงเปล่า แต่ว่าพี่เขาไปแบบนี้มาแล้วมันไปเจอเรื่องลี้ลับ เขาก็วุ่นวายกันหมดเลยที่สถานที่ที่เขาไปนั่งกันนะครับเขาก็วุ่นวายมาก มันเหมือนกับเป็น ไม่ใช่มีแค่พี่คนเดียว ที่ไปแล้วเป็นแบบนี้ยังมีพี่คนอื่นๆที่เขา คือหมายถึงว่าคนที่เขาไปปฏิบัติธรรมท่านอื่นอ่ะเขาไปแล้วเขาไปเจอประมาณอย่างเงี้ยหรือบางคนก็ลักษณะเหมือนคนองค์ลง ถึงได้บอกว่าพี่คนนี้เขาไม่ได้มีองค์ นะให้แยกให้ออกว่าคนองค์ลงคุณก็ลองนึกภาพดูตามจินตนาการดูก็ได้ว่าเออองค์เขาลงกันแบบไหน แต่อันนี้เป็นเขาเรียกว่า เขาทักในลักษณะที่ว่าบอกมาสิชื่ออะไรนะครับเขาก็บอกชื่อบอกนามสกุลมาในวันแรก แล้วก็นั่งร้องไห้ พอวันที่สองที่ปฏิบัติธรรมก็ทำเหมือนเดิมอีก ก็สวดแบบเดิมอีก แล้วก็เร่งขึ้นอีกเร่งเครื่องขึ้นเร่งเครื่องขึ้น เร่งไปเร่งมาทีนี้มันก็เหมือนเดิมฮะเข้าหลอบเดิม พี่เขาก็ เป็นในลักษณะที่แบบ ตัวชาตัวเย็น แล้วเท้าก็เริ่มม่วงเริ่มเขียวแล้วก็ร้องไห้ แต่ว่าก็เหมือนเดิมก็มีสายสิญจน์โยงมาเป็นการสวดแบบอันนี้ผมไม่ได้ไปเองไงผมเลยไม่รู้ว่าเขาสวดอะไรเพราะว่าผมถามพี่เขาว่าสวดอะไรครับเขาก็บอกเขาไม่รู้บทสวดอะไรเพราะว่า โดยส่วนตัวเขาอะ เขาเคยนับถือศาสนาอื่นมาก่อน แล้วก็มานับถือพุทธนะครับ คือเคยนับถือพุทธก่อนแล้วไปนับถือศาสนาอื่นแล้วก็กลับมานับถือพุทธเหมือนเดิมอันนี้อยู่ที่วิจารณญาณและความเชื่อเลย แล้วก็อยู่ที่ความสบายใจอันนี้ผมจะไม่ก้าวล่วงใครแล้วก็เรื่องนี้เหมือนกัน เพราะว่าที่กล้าพูดว่าพี่เขาไม่ใช่ร่างทรงเนี่ยก็เพราะว่ามันยืนยันได้เพราะว่าพี่เขาไปอยู่ศาสนาอื่นมาแล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องร่างทรงไง อันนี้เราถึงจะไม่ยืนยันได้ไงว่า คำถามเรื่องผีมีอยู่จริงไหมอ่ะ มันมีคำตอบนะเอาจริงๆทางพุทธศาสนามีคำตอบว่าทำไมถึงมี ทำไมถึงมี เพราะอะไรถึงมีและทำไมถึงจะ ไม่มี แต่ว่า ในกรณีเนี้ย คนคนนี้เขาคงจะผูกพันในเชิงลึกในลักษณะที่เขาพูดว่าอาฆาต นี่ไง ผีเลยมีอยู่จริงเพราะว่ามันมีความอาฆาตแค้น เริ่มมีตัวตนแล้วเห็นไหมเริ่ม มีมวลสารความแค้นแล้วอันนี้พูดแบบไม่ได้เล่นนะแล้วไม่ได้ติดตลกด้วย เสร็จแล้วพี่เขาบอกว่าพอนั่งวันที่สองเนี่ย มาอีกแล้วเหมือนเดิมเลยเป็นหลอบเดิม ช็อตเดิมแบบเดิมลักษณะเดิม แล้วก็ร้องไห้คราวนี้ก็เริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าสลบไปนะยังรู้ตัวเองนะแต่ว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ครับ เขาก็เลย บอก ทางคนที่คุมนะครับทั้งฆราวาสทั้งพระนะครับเขาก็บอกว่าให้ปล่อยไปเลย แต่ผมไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีอันนี้เราไม่ตัดสินแต่ผมแค่มาเล่าให้ฟังว่ามันมีการนั่งสมาธิตัดกรรมแบบนี้ด้วยเหรอแปลกๆไงมันแปลกดี ทีนี้พี่เขาก็บอกว่าครั้งที่สองเนี่ยเขาก็พูดชื่ออีกว่าเขาชื่อนามสกุลอะไรแล้วเขาก็บอกว่า พี่คนนี้ ไปทำอะไรเขาไว้ เขาเลยตายแบบไหน แล้วเขาก็เลยโกรธแบบไหน แล้วก็ มาทำเขาทำไมเขาจะพูดซ้ำๆนะทำเขาทำไม แล้วเขาก็ร้องไห้แล้วก็ขอส่วนบุญ ทางคนที่เขาดูแล เขาก็จะมีคนดูแลคนนี้2คน อาจจะตรงนั้นเยอะหน่อยหรือตรงนั้นปล่อยได้หรือให้เขาลำต่อไปอะไรเงี้ย ส่วนถ้าคนไหน มีพฤติกรรมแบบนี้ก็ต้องมาควบคุมสัก3ท่านแต่ว่าอันนี้อาจจะมี ถ้าแบบแรงๆสักหน่อยก็อาจจะเป็นพระอะไรเงี้ยมายืนดูอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนควบคุมอะว่า จะจิตหลุดไหมหรืออะไรเงี้ยครับน่าจะประมาณนั้นนะอันนี้ผมสันนิษฐานนะเท่าที่ผมฟังนะครับ ทีนี้พี่เขาก็เลยแบบ ลองปล่อยตามที่พระท่านบอกเพราะว่าหนึ่งคงจะมีผู้เชี่ยวชาญละเช่นพระ คนที่ดูแลแล้วก็สถานที่เนี่ย เขาก็เป็นในเชิงลักษณะที่ เหมือนคนมาบ่อยๆอ่ะ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้นะว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้แต่ว่าณตอนนั้นมันหลายปีละ ตอนนั้นที่พี่เขามาเล่าให้ผมฟังมันหลายปีละ เสร็จแล้วเขาก็บอกว่า ก็ปล่อยคราวนี้พอปล่อยเนี่ย หน้าเขาอ่ะจากที่เป็นหน้าขาวๆอ่ะเขาเป็นคนผิวค่อนข้างขาวนะครับ กลายเป็นหน้าดำเลย แล้วก็ผิวดำเลยแล้วก็ขาเนี่ยม่วงไปหมดเลย แล้วก็บอกว่าตายยังไง นะครับ แล้วก็ ยังไงก็ต้องให้ทำบุญนะอะไรเงี้ยครับพี่เขาก็เลยบอกว่า แบบเขาก็คิดในใจนะครับว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงถ้าเขาไม่ได้อุปทานหมู่ แล้วมันเป็นเรื่องจริงเพราะชื่อนามสกุลที่พี่เขาพูดออกมามันไม่เคยอยู่ในหัวเขาหรือเพื่อนเขาหรือว่านามสกุลเพื่อนหรือนามสกุลคนรู้จักเลยอ่ะ มันเป็นนามสกุลชื่อใครไม่รู้บนโลกใบเนี้ย มันแบบโอเพนแกลนมากเลยครับถ้าจะนึกขึ้นมานะครับ แต่ก็ไม่แน่อันนี้เราพูดถึงเรื่องความไม่แน่ไม่นอน นะครับความไม่เที่ยงเราพูดถึงความอาจจะเป็นไปได้และอาจจะเป็นสิ่งที่พี่เขาคิดขึ้นมาก็ได้ นะครับแต่อันนี้เป็นเรื่องแปลกก็เลยมาเล่านะทีนี้เขาบอกว่า ก็ เริ่มมีการนั่งขัดสมาธิ จากตอนแรกนั่งพับเพียบ นะครับ ก็มีการนั่งขัดสมาธิแล้วก็ก้มหน้าแบบแทบจะติดพื้นเลยแล้วก็ร้องไห้แบบเหมือนคนแบบเสียใจมากๆแล้วร้องไห้แล้วก็ลงไปนอนแบบ ซบอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยู่ใน อายุไหนเสียชีวิตในสาวๆนะ ยังอายุไม่มากเลยประมาณนี้ แล้วก็ ในชาตินั้นน่ะพี่คนนี้ เขาได้ไปกระทำ มันพลาดหรือว่าตั้งใจก็ไม่รู้ครับ ทำให้คนนี้ เขาได้เสียชีวิตไปจากเหตุหนึ่ง เขาก็เลยแค้นมากว่าเป็นเพื่อนรักกันน่ะแล้วมาทำกับเขาแบบนี้ทำไม เขาก็เลยตามอยู่งั้นนะครับ คือผมเชื่ออย่างหนึ่งนะ ถ้าคนเรามันไปไม่สงบเนี่ย นะครับ มันจะก่อ เป็น มวลสารบางอย่าง นะครับ แล้วก็เป็น พลังงาน แล้วก็รวมตัวก่อตัวความแค้นความอาฆาตฝังรากลึกไว้ไม่ยอมไปผุดไปเกิดอ่ะ คนก็เลยจะสงสัยว่า ผีมันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้ว ทำยังไงมันถึงจะว่างเปล่าแล้วเราไม่ต้องเกิดมาอีก ก็หยุดแค้นหยุดโกรธหยุดโลภหยุดหลง หยุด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  หยุดทุกอย่างเลย แล้วก็ ให้อภัย ได้มากที่สุดเมตตาได้มากที่สุด ค่อยๆขัดเกลาตัวเองได้มากที่สุดผมว่านะอันนี้ในมุมมองผมนะ คือพยายามทำให้ทุกอย่างมันเบาบางที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ไอ้เรื่องความแค้นพวกนี้ มันก็จะหยุดก่อตัวละ มันจะค่อยๆเบาไปทีละชาติทีละชาติทีละชาติผมว่านะอันนี้ความคิดผมนะ มันถึงได้มีการเวียนว่ายตายเกิดก็เพราะว่าเราหวงของ เราห่วงคนนี้ เราสงสัยว่าใครมาฆ่าเรา เราโกรธคนนี้ว่ามาฆ่าเราทำไม หรือเราหวงสถานที่หรือสมบัติ ที่ดินบ้าน หรือ คำตอบหรือคำถามบางอย่างก่อนที่เราจะเสียชีวิตไปเขาถึงให้นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนเสียชีวิตนะครับให้เราระลึกถึงพระ ให้เราระลึกถึงความดีให้เราระลึกถึงพ่อแม่ให้เราระลึกถึงความน่ารักความสวยงาม ก่อนที่เราจะไป จิตมันจะไม่ผูกพันกับสิ่งอะไรเลยพยายามให้มันว่างเปล่าที่สุดเท่าที่จะทำได้อะ แต่ซึ่งมันคงยากมั้งนะมันคงจะยากในตอนนั้น มันก็เลยกลับมาเวียนว่ายตายเกิดกันไง การเกิดใหม่ แล้วก็การจากไป เป็นการเวียนว่ายตายเกิดชนิดหนึ่ง อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เพราะว่าพอดีพี่เขาไปนั่งตรงนี้ไง เราก็มันนึกว่า ไปนั่งตัดกรรมมันตัดได้หรือไงวะอย่างเงี้ย ทำไมเราไม่ทำความดีเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ณตอนนั้นน่ะ มันไม่ใช่ว่าพี่เขาไม่ได้ทำความดีเพิ่มขึ้น เพียงแต่ว่าคล้ายๆว่า มันเป็นทางออกที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันสงบได้ แต่มันสงบไม่ได้เลย มันเล่าร้อนมากเลย มันแบบ โอ้ย อย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบ อะไรวะ ชีวิตประมาณนี้นะครับ มันก็เลยรู้สึกว่ามีแต่เรื่องวุ่นวายประมาณนี้ เขาก็เลย ไปหาที่พึ่งทางนี้ แต่ทางนี้เขาก็แนะนำให้ไปนั่ง กรรมฐานนี่แหละ สรุปแล้วก็ไปนั่งนี่แหละครับ ดีขึ้นไหมก็ดีแหละครับ แต่มันก็มีเรื่องนี้แหละที่แปลกๆ ช่วงเวลาที่มันจะหยุด ช่วงเวลาที่มันจะไป มันจะเป็นช่วงเวลาที่ คุณจะคิดอะไรได้แบบภาพอัตโนมัติมากๆ คุณจะคิดอะไรได้แบบว่ารวดเร็วมากๆ ภาพทุกอย่างมันจะ วิ่งเข้ามาในหัวเราอะ คุณเคยได้ยินตอนที่ คนจะไปแล้วเขาจะมาเล่าให้เราฟังไหม อารมณ์ประมาณนี้ เหมือน ภาพพ่อแม่พี่น้อง วันเกิด ความเศร้าความทุกข์ ความสุขสนุกสนานเสียงหัวเราะเสียงเรียกชื่อเรา อะไรต่างๆนานาเลยอะไม่รู้เลยสารพัดสารเพเลย มันจะเป็นแบบว่าภาพทุกอย่างอะมันจะแบบปึ๊ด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 เข้ามาเลยนะครับ ตอนที่ เราจะไป เราจะวืด เราจะหมดสติ หรือเราจะ มันเหมือนกับเราฝัน แล้วเรานึก ภาพมันเร็วมาก เขาเรียกว่า เป็นภาพ memory ในสมอง แล้วมันอ่าน แล้วมันเป็นภาพความทรงจำ แล้วมันเป็นบวกทั้ง มันบวกทั้งอันนี้ด้วย เขาเรียกว่าโทรจิต ที่เราพยายามส่งไปถึงคนที่เรารักอะ แล้วทุกคนที่เราส่งข้อความพวกนี้ไปอะ เขาจะนึกถึงเรา อยู่ๆเขาก็จะนึกถึงเราเลย ปุ๊บว่า เอ้ย ทำไมเรานึกถึงคนนี้จังเลย แต่ณตอนอีกขณะหนึ่งอีกช่วงวาระหนึ่งของคนคน หนึ่งที่กำลังจะไปอ่ะ ไม่ว่าเขาจะไปด้วยอุบัติเหตุหรือด้วย ป่วยหรือด้วยอะไรก็ตามอ่ะแต่ตอนเนี้ยภาพมันกำลังปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้ามาเนี่ยเขาจะโทรจิตออกไปเป็นขยายวงกว้าง คนต่างๆเหล่านี้ เพื่อนรักอะไรแบบเนี้ยก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกนึกถึงพ่อแม่พี่น้องก็จะรู้สึกใจแป้วคุณเคยได้ยินเรื่องสัญญาณไหมเรื่องสัญญาณแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะลางสังหรณ์หรืออะไรประมาณนี้ครับมันเป็นเหมือนแบบเฮ้ยทำไมใจมันแป้วแป้วหวิวหวิวถึงคนคนนี้ทำไมเรารู้สึก อะไรบางอย่างถึงบุคคลคนนี้ แล้วมันรู้สึกแทนที่จะรู้สึกว่าคิดถึง แต่มันรู้สึกเศร้า ปนแป้วแป้ว แล้วเราก็มารู้ข่าวว่าเขาจากไปซะแล้วอย่างเงี้ยครับ จิตสุดท้ายเนี่ยแหละสำคัญมากเลยผมว่าในกรณีประมาณพวกเนี้ย หรือในกรณีที่คนชอบถามว่าผีมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงก็นี่แหละครับการก่อตัวไง การก่อตัวที่เราจะเกิดแบบเป็นอสุรกายเป็นผีเป็นสัมภเวสีเป็นจิตผูกพันกับไอ้นั่นไอ้นี่อะไรเงี้ยไม่ยอมไปผุดไปเกิดอยู่ในอะไรก็ไม่รู้ไม่อยู่ไม่ยอมอยู่ในอุโมงค์ที่เขาจะให้เราไปสักทีนึง มัวแต่อยู่ใน เคว้งคว้างในอวกาศอยู่นั่นน่ะเคว้งคว้างอยู่ไหนก็ไม่รู้อะตามอากาศเงี้ยแทนที่กำลังแบบเขากำลังใส่กระสวยเนี่ยผมเหมือนกระสวยอวกาศอะตอนเนี้ย เหมือนกระสวยอวกาศอะที่พุ่งไป แล้วเตรียมพร้อมที่กำลังจะไปเกิดใหม่ สมมตินะ แล้วไม่มีอะไรต้องห่วงและเบื้องหลังที่ผมจะ ช่างมัน เกิดเป็นใครเมื่ออดีตช่างมันไม่จำแล้วเว้ยไปข้างหน้าเว้ย อย่างเงี้ย ในบางศาสนาเขาก็จะพูดอย่างนี้เลยว่า เกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียว ไม่มีซ้ำ แต่ศาสนาเราก็จะบอกว่า มีการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเรายังไม่หยุด เราก็จะยังเวียนว่ายตายเกิดต่อไป แต่อยู่ในวัฏสงสารต่อไปเพราะฉะนั้นหยุดทำวัฏสงสารหยุดอิจฉาหยุดโมโห หยุดโกรธหยุดโทษคนอื่นเขาหยุดทุกอย่างหยุด นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพยายามหยุดให้มันน้อยที่สุดอะ จำได้ก็หยุดจำได้ก็หยุดอย่างเงี้ยครับผมว่าก็จะไม่เหมือนกับ เคสที่พี่เขาไปเจอว่า ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะผมกำลังกรณีว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริง ว่าถ้าสิ่งที่พี่เขาไปเจอมัน คือคนที่เขาเคย ฆ่า ตั้งใจไม่ตั้งใจก็ตามในอดีตของเขาแล้วเขาไปนั่ง ด้วยการบริกรรมคาถา แบบนั้นน่ะเราเร่ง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 ซึ่งมันถูกหรือมันผิดผมไม่รู้แต่สำหรับผมผมว่ามันไม่ใช่ เพราะการนั่งสมาธิจริงๆมันต้องนิ่ง โล่งโปร่งสบายทำใจให้สงบหลับตาคือมองไม่เห็นถ้าเห็น คิดก่อนว่าปรุงแต่งหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ปรุงแต่งก็แสดงว่าสิ่งนั้นมากระทบกับจิตเป็นคลื่นพลังงานที่มันจูนกันได้พอดี ถ้ามันจูนกันได้แล้วเราหยุดอย่าหลงไหล เราก็คิดทบทวนว่านี่มันอะไรสิ่งที่เขากำลังให้เราจูนอยู่มันคืออะไรมันเป็นพลังงานดีหรือพลังงานไม่ดีเพราะบางทีคุณอาจจะเจอพลังงานที่ไม่ดีก็เป็นไปได้ ก็คงจะเป็นเรื่องที่ ยาก ถูกไหม แล้ว ถ้าใครทำได้ก็คือรับรองได้การเวียนว่ายตายเกิดผมว่าน้อยที่สุดอะ ก็คงจะหยุดได้อะ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่ง ถ้าจะเล่าเรื่องของพี่เขาแล้วเนี่ย พอเขากลับมาเนี่ยนะ เขาก็มาเล่าให้ผมฟังแบบนี้ พอมันเกิดขึ้นกับเราหลายๆครั้งตอนเป็นเด็ก ตอนนั้นเรารู้สึกกระวนกระวายไหมเราคิดถึงแม่ ครั้งแรกที่ตกน้ำลงไป ภาพในหัวเราอะมาเต็ม <laughs> มาเต็มเลยหน้าแม่เรา นะเพราะว่ามาไปตลาด แล้วเราตกน้ำไปครั้งแรกตอน2 ขวบใช่ไหม แล้วพอ โตขึ้นมาเกิดสภาวะที่ป่วยหนักๆแล้วก็จะต้องแบบ มีสิทธิ์ที่อาจจะช็อกชักได้เพราะว่า ตัวร้อนมาก เขาเรียกว่าน้ำท่วมปอดตอนนั้นตอน9 ขวบ ก็มีสิทธิ์ที่จะช็อกชัก หมดสติได้ แต่ตอนนั้นแม่อยู่กับเราอยู่ตรงหน้าเรา แต่เรามีอาการแบบ ตัวร้อนแล้วก็มีอาการแบบเด็กเพ้อ ละเมอฝัน เรื่องการบ้านเรื่องอะไรผมว่ายังไม่หยุดนิ่ง พอโตขึ้นมาอีกหน่อยนึงเราเริ่มเรียนรู้ละเริ่มเรียนรู้เป็น step step ไปอะว่าเราอะ ต้องนิ่งให้มากกว่านี้ เพราะว่า พอเวลา โตขึ้นมาเรื่อยๆเกิดเหตุฉุกเฉินอะไร หรือ แม้แต่วินาทีที่มันจะเป็นความเป็นความตายที่โตขึ้นมาเล่นน้ำอีกช่วง10 ขวบ11 ขวบ แล้วก็จะจมน้ำเจ้าพระยา หน้าพ่อหน้าแม่เริ่มน้อยลงแล้วครับ มันมีความรู้สึกว่ามันนิ่งขึ้น แล้วก็ความเป็นห่วงไม่มี อาจจะด้วยเพราะความเด็กของอายุด้วย แต่เริ่มหน้าพ่อหน้าแม่เนี่ยจากตอนแรกๆที่แบบแม่จ๋าแม่จ๋าอย่างเงี้ย มันหายไปอะแล้วอยู่มันก็ รู้สึกมันดีมันเบาผมไม่ได้หมายความว่าคิดไม่คิดถึงพ่อถึงแม่แล้วเบาไม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่นะ ผมกำลังหมายถึงว่ามันเป็นสภาวะของการ ปล่อยวางหรือเปล่า หรือเปล่านะครับ พอโตขึ้นมา ที่มีอาการ จะไปละ มันเริ่มเรียนรู้แล้วว่าเราต้องเตรียมพร้อม วางใจให้นิ่งๆเพราะว่าผม คิดนะครับผมคิดของผมเองนะว่า ผมไม่รู้หรอกว่าผมจะไปไหนแต่ที่รู้ๆก็คือว่าเอาภาระออกไปจากตัว ภาระในที่นี้หมายถึงว่า เนี่ย accessory นู่นนี่นั่นต่างๆยกให้ทุกคนไปให้หมดเลยเสื้อผ้าใครอยากได้เอาไปให้หมดเลยอะไรทุกอย่างเราเอาไปไม่ได้เลย อะไรเราก็เอาไปไม่ได้ ผมก็เลยมองมาถึงเหตุของพี่คนนี้นะครับว่าการที่เขายังยึดติดหรือที่คนชอบพูดถึงเรื่องเจ้ากรรมนายเวร ผมอยากจะพูด ว่ามีทั้งเกิดมาแล้วตามเรามา แล้วก็มาเจอกันมาพบ มาเจอในสิ่งที่มันไม่ควรจะเจอเช่นนะ ปี 2556 เป็นการรถ ชน จากคนที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะ ได้รู้จักหรือมาพบเจอกันเลย เราอยู่กรุงเทพ เขาอยู่เหนือ นะครับ จะมา ทำธุระในสถานที่เดียวกัน ต่างคนต่างทั่วสารทิศเลยทั้งประเทศเลยมารวมอยู่ที่ จุดจุดนี้ มันเป็น point ของการเปิดร้านนะครับ ทีนี้ อยู่ๆเราจอดรถของเราเฉยๆเลยในซองเลยจอดรถเข้าซองที่เขาให้จอดเลย เรากรุงเทพ เขาเกิด ที่เหนือ มาชนเรา เพียงเพราะว่า ผมว่ามันไม่บังเอิญสำหรับผมนะโลกใบนี้มันไม่มีอะไรบังเอิญ รถอะ เป็น พันๆคัน ที่จอดเรียงรายทั้งคนเข้าคนออกนะครับ โล่งๆเลย แต่ว่ารถคันนี้ถอยหลังเนี่ย ต้องเห็นเราอะครึ่งคันนะครับด้วยความที่ มันจะต้องเกิดเหตุเรื่องนี้แล้วผมไม่โทษเขาเลยนะเรื่องคอบ่าไหล่เนี่ยที่มันล็อกอยู่เนี่ย ผมถือว่า มันอาจจะต้องพบเจอกันในรูปแบบนี้ แล้วก็ ชดใช้เขาไปเถอะถ้าเราเคยไปทำร้ายร่างกายเขา หรือเราเคยไปทำให้เขาเจ็บปวดร่างกายอะไรเงี้ยครับทุกเรื่องร่างกายเขาหรือพ่อแม่เขาหรืออะไรเงี้ยครับ คือเขาเพิ่งได้ใบขับขี่มาก่อนวันที่เขาจะเดินทางมาที่นี่ เพิ่งได้มาแบบใบมาแบบผมจับใบขับขี่เขาเนี่ยโอ้โหแบบร้อนชา <laughs> เพราะว่าเราจะต้องขอดูไง แล้วก็ถ่ายใบขับขี่เขาเป็นหลักฐานใช่ไหมครับ แล้วก็ จริงๆอ่ะเขาขับมาเนี่ย คือพ่อขับมารถตู้นะพ่อขับมาจาก ภาคเหนือ นะครับเพื่อที่จะมาเปิดบูธที่นี่ เสร็จแล้วตัวเขาพาครอบครัวเขาเนี่ย จากจุดหนึ่ง จากรถตู้ที่เขานั่งกันอยู่จุดหนึ่ง พาญาติพี่น้องมาเข้าห้องน้ำ นะครับส่วนเราอ่ะจอดอยู่เข้าซอง นะฮะ โดยที่แบบว่า มันไม่น่าจะเจอไม่น่าจะพบไม่น่าจะเจอไม่น่าจะชนกันได้เลยแล้วผมจอดแบบเข้าซองแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับ เขาถอยหลังอ่ะถ้าเขาหักหลบนิดนึงอ่ะก็พ้นเราแหละเพราะว่าเขาจะเห็นเราครึ่งลำเลย ครึ่งลำรถเลยอ่ะรถเขาจอดอย่างเงี้ยนะจะเห็นเราครึ่งลำรถเลย ด้วยความที่ผมว่า มันเป็นโชคชะตาที่ เขาอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรผมก็ได้ นะครับ ชนเราปังเสียหลักตึ้ง นะครับ ทุกวันนี้ตั้งแต่วันนั้น จนวันนี้ ผมปวด มากนะครับ แต่ผมพอเราผมปวดขึ้นมาทีไรผมก็จะนึกถึงเขาแล้วผมก็จะ อโหสิกรรมให้ครับคือยกโทษให้ไม่เป็นไรยกโทษให้ไม่โกรธ ไม่โทษ ไม่แบบเฮ้ยขอให้มันเป็นบ้างไม่ครับผมหยุดเลย เพราะผมคิดว่าถ้าผมหยุดที่ตัวผมเอง ชาติหน้าเขากับผมไม่มาชนกันแบบนี้อีกแล้วไม่มาทำกันเจ็บแบบนี้อีกแล้วไม่มาเจอกันในรูปแบบนี้อีกแล้ว อาจจะกลับกลายเป็นกัลยาณมิตรกันก็ได้เพราะว่า วันที่เราชนกัน เรายังคุยกันด้วยปฏิสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วผมคิดว่ามันน่าจะหยุดได้แล้วแล้วมันน่าจะปล่อยวางได้แล้วไม่รู้มันมากี่ครั้งแล้วเนี่ยที่ต้องทำกันเจ็บช้ำกันไปกันมาแบบนี้ผมก็คิดว่าให้มันหยุดอยู่ที่เราเนี่ยแหละ วางซะ ปล่อย สบายสบาย บวช ไม่เป็นไรบรรเทานวด ก็นี่ไงไปรักษาคอบ่าไหล่ด้วยกัน <laughs> แล้วก็นั่งตรงๆหน่อยยืดๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็คิดแบบให้มันดีๆคิดให้มันดีๆใจดีใจมันก็สบายผมว่า พอพี่เขามาเล่าอย่างเงี้ยผมก็พยายามบอกเขานะครับว่า ถ้านึกได้ก็ ให้ทำแบบเนี้ยให้ อาจจะแบบ ไปปล่อยปลาก็นึกถึงผู้หญิงคนนั้นซะหน่อยถ้าเขามีตัวตนอยู่จริง ผมเชื่อว่าทุกคนเกิดมามันมีเวรมีกรรมอยู่แล้วแหละมันหนีไม่พ้น แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดมันหนีไม่พ้นนะแล้วทุกคนก็ยังมีความรักโลภโกรธหลงอยู่ยังไม่ใช่แบบบรรลุอะเพราะฉะนั้น เบาได้เบาประมาณเนี้ยหัวร้อนน้อยๆหน่อยนะครับ แล้วก็อย่าไปว่าใครอย่าไปเกลียนใครเขาถ้าใครมาทำร้ายเราถ้าเราไม่ผิดเราก็ พูดดีๆพูดด้วยเหตุผล พูดแบบ เอาเหตุและผลมาพูดซึ่งกันและกันอ่ะ ผมว่าใจดีใจสบาย เวลาจะไปพยายามนึกถึงแต่เรื่องดีๆต้องทำอ่ะยังไงก็ต้องทำและนี่ก็คือ สมาธิตัดกรรมได้จริงๆเหรอ ถึงมันจะเป็น question mark ที่ใหญ่และโตมาก แต่ผมเชื่อว่า เรานั่นแหละที่ต้องตัดกรรมด้วยตัวเอง และนี่คือเรื่องเล่า2โลกครับ ขอบคุณและสวัสดีครับรับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ